เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ บ้านน้องหมาค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์จะไปรับน้องหมานะคะ ป้านุชไปรับน้องหมามาแล้วนะคะ ชื่อ Kiki ค่ะ ตาเปียกำลังสร้างความคุ้นเคยกับ Kiki ค่ะ Kiki เป็นหมาที่ฉลาดมากเลยค่ะ เรียนรู้ได้เร็วค่ะ เพราะว่าเขา train มาแล้วเรียบร้อยค่ะ ชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ทางกลับบ้านค่ะ สองข้างทางเต็มไปด้วยเขาค่ะ สวยงามค่ะ ลดหลั่นกันไป
Caution. Approaching average speed camera.
เอาดิมาเอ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 าขึ้นเต้น let's go
อ้าวจำ
ยังยังยัง
อ้าวจำ
นะอ่ะยก
Kiki ถึงบ้านแล้ว เข้าที่นอนดูสิ
เออกาตินอน
นี่ตา
ไอ้มันออกมาเร็ว come on อ่ะออกมาแล้วตายตายตาย
บ้านของ Kiki เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ข้างบนนะคะ create เป็นที่วางรองเท้าค่ะ ที่วางรองเท้าค่ะ ข้างๆมีภาพวิว สวยงามเลยค่ะ ดูนะคะ
เนี่ย ตะกี้เนี่ย
นี่ค่ะ
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยกี้
นี่ข้างในบ้านเขาค่ะ มีที่นอน มีผ้าห่มเรียบร้อยค่ะ มีที่ มีตุ๊กตาสำหรับนะคะ ตุ๊กตา สำหรับไม้ต่างหากอ่าแน่กีกี้ กีกี้ ข้าม กีกี้ กีกี้ look at ยาย กีกี้ กีกี้ look at me กีกี้ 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 ไม่สนใจยายเลยได้ตุ๊กตา กีกี้ไม่สนใจยายเลยได้ตุ๊กตา นาเร็วโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยกีกี้ กีกี้ อ่ะโอเคอ้าวโอ้โหโอ้โห เล่นแล้วเล่นของไม่สนแล้วตาเรียกไงก็ไม่สนแล้วเห็นมา ได้บ้านได้บ้านโอ้โห อืมอืม อืม อ้าวจำ อ้าวจำกับตาเร็ว เอาเร็วเอาเร็ว จำจำ เอาใครจะชนะแย่งกันตากับหลานอ่ะ